สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ก็มาพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ขอไปด้วยนะครับที่ช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ไม่ได้มีกลยุทธ์ให้นะครับ ก็ได้แจ้งไปในกลุ่มแล้วนะครับ ว่ากลยุทธ์การเทรดที่เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้อยากให้มาดูภาพรวมก่อนนะครับ ว่าภาพใหญ่ราคาทองคำอยู่ใน รูปแบบราคาประมาณไหนนะครับ ราคาทองคำนะครับ จากที่ทำไฮที่ 2070 นะครับ แล้วก็ปรับฐานลงมา เรื่อยๆนะครับทำแนวต้านไว้ที่ 1998 พักฐานนะครับ ที่ 1879 ซึ่งโซนนี้ก็ทำเป็นแนวต้านสำคัญไว้นะครับ แล้วก็ปรับฐานเลื่อยลงมานะครับ เลื่อยลงมา เลื่อยลงมา ก็เป็น trend line เส้นนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะ ทำ triple bottom 1 2 และ 3 ที่ 1616 นะครับ หลังจากนั้นก็มีการเบรกราคาขึ้นมานะครับ เบรกราคาขึ้นมา แล้วก็ย่อปรับฐานนะครับ แล้วก็ ไต่ราคากลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไต่ราคากลับขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นการแรลลี่ค่อนข้างยาวนะครับ ค่อนข้างยาวจนถึง 1950 นะครับ ที่ราคานี้ หลังจากนั้นนะครับก็มีการปรับฐานโซนนี้นะครับ ปรับฐานลงมา ปรับฐานลงมา แล้วก็หลุด trend line เส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปรับฐานลงมา จากการที่ ขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ มีการปรับฐานลงมาแทบจะเป็นเส้นตรงอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราก็เห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีความผันผวนพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทองได้เบรกแนวต้าน trend line เส้นนี้ขึ้นมาได้ก็เทรดจากแนวโน้มขาลงปรับมาเป็นเทรดหน้า buy นะครับ ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงอาทิตย์ก่อนหน้านี้ก็ได้หลุด trend line เส้นนี้ก็ปรับหน้าเทรด จากโซนนี้นะครับ ก็เป็นเด้ง sell นะครับ ปรับหน้าเทรดจาก buy กลับมาเป็น sell นะครับ จนถึงแนวรับโซนนี้นะครับ 1815 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพขยายกันนะครับ ในภาพขยายสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่าด้านบนนี้ทองคำได้ทำ high ไว้ที่ 19 โซน 1950 นะครับ ประมาณ 1960 ที่มีการเบรกหลอกเหนือ 1950 นะครับ แล้วก็ปรับฐานเลื่อยลงมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ trend line เส้นนี้นะครับ ก่อนที่จะหลุดลงมานะครับ ก่อนที่จะหลุดลงมา แล้วก็ ปรับฐานเรื่อยมาในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ปรับฐานย่อจนถึงโซน 1827 แล้วก็ 1815 ตรงนี้นะครับ ตลาดทำ low ไว้ที่ 1818 นะครับ ตรงนี้ 818 นะครับ ก็หลังจากที่ทำ low ไว้จุดโซนนี้นะครับ ก็มีการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1845 อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ให้เราดู 1845 เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ อยากให้ทราบไว้ก็คือว่าโซน 1827 และ 1815 ถือเป็นแนวรับสำคัญนะครับ สำคัญ ดังนั้นตราบเท่าที่ยังไม่หลุดโซนนี้นะครับ ภาพของแนวโน้มขาขึ้นยังถือว่าไม่ได้เสียไปนะครับ เราอาจจะมองว่าราคาทองคำได้หลุดแนวรับเส้นนี้ลงมาแล้วนะครับ ได้หลุดแนวรับเส้นนี้ลงมา แต่โซนนี้อาจจะเป็นโซนหลอกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า แนวรับสำคัญก็คือ 1827 และ 1815 2 เส้นนี้นะครับ ยังไม่หลุดแล้วก็มีสัญญาณที่ดีดกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นแม้ว่าเราจะใช้กลยุทธ์การเทรดของเราสำหรับอาทิตย์หน้าก็คือการที่เทรดก็คือรอให้เด้งกลับไป แล้วก็ใส่ sell นะครับ เด้ง sell แต่ให้ระวังโซนนี้นะครับ ถ้าทองสามารถดีดกลับมา ยืนเหนือเส้น 1845 ได้ โซนนี้เราจะปรับหน้าเทรดมาเป็น buy นะครับ เป็น buy นะครับ ดังนั้นโซนนี้ให้ระวังนะครับ หรืออาจจะมีการ break trend line เส้นนี้นะครับ trend line เส้นนี้ แล้วก็เบรกขึ้น 1845 ได้ แล้วก็ย่อกลับมาไม่หลุดโซนนี้นะครับ ก็ยังมองว่าทองน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อไปได้นะครับ ก็ให้มองประมาณนี้นะครับ โดยแนวต้านสำคัญนะครับ แนวต้านแรกถ้ามีการเบรก 1845 ได้ก็ดูที่ 1870 แล้วก็ดูที่ 1890 หรือ 1900 นะครับ โซนนี้นะครับ สำหรับทางลงนะครับ เราก็ยังไม่ตัดข้อสันนิษฐานว่าตลาดยังปรับฐานไม่จบนะครับ เราก็จะใช้เส้นที่ 1845 เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ วันจันทร์ถ้ายังยืนเหนือ 1845 ไม่ได้นะครับ โซนนี้นะครับ ก็ให้ใส่ sell นะครับ แล้วก็รอดูการปรับฐานว่าทองคำจะลงมาทดสอบแนวรับที่ 1815 อีกครั้งไหมครับ หรือจะลงมาที่โซนแนวรับ 1807 นะครับ โซนนี้นะครับ ถ้าราคาลงมาทดสอบแนวรับแล้วไม่หลุดนะครับ ก็ให้พิจารณาอาจเป็นจังหวะที่เข้า buy ได้นะครับ ถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดก็คือการรอให้ทองคำ break trend line เส้นนี้กลับขึ้นมาได้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขภาพรวมมาทาง ฝั่งดอลลาร์แข็งค่านะครับ ดังนั้นแนวรับที่เราเห็นก็น่าจะมีการสะท้อนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาทิตย์ต่อไปนะครับ เราก็ดูปัจจัยใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับว่า มีปัจจัยใหม่อะไรบ้างนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ ตัวเลข Flash Service PMI ในวันอังคาร การอ่านแถลงการประชุมของ FOMC ในวันพุธตอนตี 2นะครับ แล้วก็วันพฤหัสตอน2ทุ่มครึ่งก็เป็นตัวเลข GDP นะครับ แล้วก็ Core PCE ในวันศุกร์ที่ 24 นะครับ2ทุ่มครึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ก็ให้ดูโซน 1845 นะครับ ว่าราคายังสามารถที่อยู่ใต้แนวต้านนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้ายังอยู่ใต้แนวต้านนี้ก็มองการปรับฐานยังไม่จบสิ้นนะครับ ก็เน้นเทรดหน้า sell นะครับ ปรับฐานเด้งขึ้นมาใส่ sell นะครับ ก็ให้ 1845 เป็นโซน sell โซนสุดท้ายนะครับ แล้วก็มองการปรับฐานต่อด้านล่างนะครับ อาจจะลงมาทดสอบที่ 1827 หรือ 1815 นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามีการ break trend line เส้นนี้ขึ้นมาได้นะครับ trend line เส้นนี้ขึ้นมาได้ โดยเฉพาะถ้ากลับมายืนเหนือเส้น 1845 ได้ก็มองการปรับฐานจบนะครับ ก็อาจจะขึ้นมาทดสอบโดยมีเป้าหมายที่ 1870 แล้วก็ 1890 และ 1990 นะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอให้ทุกคนเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ